สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมีตังกับปอทิศ
กับผู้ทิศ
แช่
Channel
นะคะ วันนี้นะคะน้องมีตังไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่น้องมีตังจะมารีวิว เครื่องนวด
เนี่ยนวดได้
ใช่นะคะ เราจะมาดูกันเลยเป็นแบบอัตโนมัตินะ
เนี่ยโอ้ปูเคล็ดควายที่อยู่ว่าควายเจ็บป้าปูเจ็บป้า ตั้งแต่บอยชี้ย่าเลย
นี่นะคะทุกคนจะเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะคะ
เออ
แล้วก็จะมี ตัวนี้ให้นะคะ
เอาไม่นวดทำให้ปูสิก็ปูควายเนี่ยก็ปูควาย
มา แกะอันนี้ก่อนก่อน
อืม
ปูไม่ใช่อาหารแต่พวกคือน้ำลายแต่ไม่อ่ะ
ปูมันเสียหนึ่งยากนั่งคอยรู้แล้ว
เอาแกะที
ไม่ใช่ปูเห็นหน่อย
โอ้โอ้ โอ้มันคือนี่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยที่นวดล่ะ
ใช้
ไอ้ยะ บ้ามีไอ้ยะเราเขาว่ากับมีการดุมหมดเลยเนาะ ปุ๊บ ก็ต้องไปตา
แป๊บนึงตามคนดี นี่นะคะแล้วก็จะแกะพลาสติกออกมาเพื่อที่จะแตะตรงที่ไม่เมื่อยนะคะ
ไอ้ปูสิ แม่ อุ้มแค่อยู่รวย ปึ๊บ
โอเค
มาเลยนี่พวกนี้เจ็บเจ็บตรงนี้ตรงไปนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เลยไปนี่ไปนี่เลยไปนี่เลย
ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
ไม่มันต้องติดแบบนี้
แบบนี้ก็ไร
นะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยก่อนเออนั่นแหละ
โอ้เอาแบบนึง
ช่วยแล้ว ไอ้ยา ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ได้มั้ง
นั่นแหละจะดีนะ
แบบนี้อะแต่
อืม โอ้ โอ้ โอ้
โอเค
โอ้ โดนอะไรลูก บึ๊บบึ๊บ บึ๊ไอ้ยาโอ้แรงแรงลูก
โยโอ อืมเออ้โย
โอ ยไปได้อย่างชัวร์เว้ย
โยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออ
เออ อืมอืมอืม
ดูแค่พ่อดูแค่พ่อ
รั่วรั่ว ฮึบ
โอ้
ฮึบ
โอ้
ฮึบ
เดี๋ยวปูตั้งมันอีกก่อน
ฮึบ
โอ้มัน
ดึงดึงดึง
ให้แล้วทีนี้อย่ารีบ
เดี๋ยวไรนี่
อืม
โอ้โย
โอ้โห โอ้
อู
โอ้
้
โอ้ให้ทีนี้ลูก แม่เอ้ย
ไม่ลองให้ดี
เออ
โอ้ ลองลองมังให้ดี
thôi anh rồi mang rồi luônยันรู้ โอ้ย โอ้โอ้เจ็บไม่ใช่แรงเลยวัน อืมนั่นก็ตายเลยวันนี้
อ๋อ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 
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว จะแค่ไรอ่ะ ไอ้โห โอ้โหก็พ่ายหนูเลยอ่ะโร่ไปแล้วยกได้ดู โอ้โห โอ้โหก็พ่ายเลย
ที่หนูร่วมแบบนั้นก็คือมันแบบดูดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันแบบตืดตืดมันมันจะชาชาแล้วมันก็แบบอ๋อ
ดู ดูดูว่าว่าว่าดูดูนะ
มันเจ็บเออเออ
แกมันละแต่ว่ามันได้แรง รู้สึกว่า เอาแกเลยเออ อู้ โอ้
เออ
โอ้ก็ปูได้ ยกได้อ่ะพ่ออ่ะเคลิ้มนะฮือ
ถ้าเป็นหลังมันจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้เคลิ้มนะ
อะปอลองเป็นล่างดิลองล่างดิ
แม่ตรงตรงนี้อ่ะพ่ออ่ะ
ไม่ลองล่างลองล่างดูอ่ะพอดพาก็อ่ะฮึ
ไป อืม ไป ยวบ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  โอ้ โอ้ยเสียดายลูกเสียดายแล้ว โอ้ย ยันเว้ยแต่ดินวัดโป้ไม่ต้องบีบแล้ว อืมมาท่าอย่างแรงเลยเว้ย โอ้ย พอแล้วจ้า
มันรู้สึกเหมือนปูปู
มันดูดดุบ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 ยันดู มันควายนี่เขาปูก็พ่ายเลยปูเป็นยังไงถ้าเป็นปูที่ยากกว่าเสียง เนี่ยควาย ยกขึ้นดอยไม่น่าเชื่อเว้ย อู้ มันก็ยกอะไรแข็งนี่
โห
แต่ที่เสียดายเสียดายจะไปยกอะไรแข็งนี่ ไปทอดเสื้อเมื่องันทอดมาดิเอามือใช้แบบนี้ ต่อทอดได้นี่เฮ้ยยะ อืมสบายเว้ยโอ้สบาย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 
แปลว่าเครื่องเนี้ย มันเจ๋งจริงๆเลยค่ะทุกคนอ่ะไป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 
เก่งจริงๆอันนี้เลย เอาตีกันวะ ตีกัน
ถ้าถ้าติดอีกทีหนึ่งปูน่าจะยกขึ้นได้สูงขนาดนี้เลยแหละ
เออตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
ตรงนี้ไหมตรงนี้โอเค
โอ้ยา มาท่าอย่างไร โอ้ โอ้ ยังดูดูจริงหรือยุบ ยุบเลยเลย
โอ้โอ้โอ้มันเหมือนหัวใจเต้นเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออมาเลยโอ้โอ้โอ้เร็ว
โอ้โหหนูเต้น
อืมให้เลยโป้อะไรโป้ให้เลยนี่
หนูสั่นเลย
โป้ให้เลยธรรมดาอืม
โอ้โห
อืมอืม ไอ้ แต่เรียนรู้ อืม
โอ้
อืม อืม
น้องนี่
อู้อู้อู้
โอ้
เอาโทษนะให้เราแล้วทีนี้ผมปูใช่แล้ว โอ้
อันไหนลองยกดิ
อืม
ลองยกดิอย่าเพิ่ง
อ่า
ลองยกลองยก
ยกมือ
อู้สูงเลย
สู้แล้วก็จะแข็งแรงแบบนี้ถอดเสื้อน้องเมื่อปูทอดแบบนี้ถอดเดียว
นะน้องไม่ นะ
โอ้ยอันนี้ปูทอดได้ปู
ทุกคนคะถ้าน้องไม่ตังลองอีกทีนะช็อตแน่นอนเลยมันเจ็บมาก
มาเจ็บมันไม่ได้แรงรู้
เออแต่แต่ว่าคือแบบมันมัน
มันยันมันยันนี่รู้ว่ามันผิดปกติ
มันดีมากเลยอ่ะคือแบบมันเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าที่แบบ
ดูเลยปูยกได้เลยเฮ้ย โอ้โห โอ้
จริง เรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องเล่น
อืม เออนี่เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องฮอกนะ
คือแบบ คือ ติดแล้วปุ๊บมันจะดูดไปอึดอึดมือหนูเมื่อกี้มือหนูทุกคนต้องสังเกตแน่นอนว่ามือหนูจะเป็นอย่างนี้อึดอึดอึด
อ่า อุ๊บ อุ๊บดูปูไหวเลย เออ
อึดมันเป็นแบบนี้คือแบบมันดูดแกทุกคน
เอออะไรเออ ก็ปูเป็นหนังหนังนะที่ย่าดู
โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้องมีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เฮ้ยทำไมแกแกหน้า
<laughs> นวดจมูกโป้เลย
หน้าดีโมโป้
โยโออิงอือเอโยโย